คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ UT9Win นะ เกม Ghost of Dead ค่าย Play and Go มันเป็นเกมใหม่อะแต่ว่าภาพมันดูเก่าๆอะ ไปลองกันดูครับ จริงๆจริงๆมีขออะไรนะ บ้านหายนะอะไรเนี่ย Call of Dead ไอ้ป่าแห่งหายนะอะไรสักอย่าง เกมมันจะคล้ายๆกันนี่แหละ แต่เดี๋ยวเล่นเกมนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรวะ Canopus Catter และ Spectral Canopus Catter มีเปลี่ยนด้วยอะไรไม่รู้ จะถูกคูณโดยจำนวนเงิน อ๋อ โอเค ตระกูล Update ทั้งหลาย มันจะใช้สัญลักษณ์เดียวกันแล้วก็เรียงเป็นแถวๆ แบบนี้ โอเค ไปลองดูเดี๋ยวก็รู้ครับ งบมี 13K 80 น่าจะไหวมั้ง โอเค เปิดเทอร์โบ สายฟ้า ไป มีพนันด้วยนะ มีแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีสุ่มให้ด้วยงู งู เพื่ออะไรครับ <coughs> ฟีเจอร์นะเมื่อกี้ เนี่ย งู เมื่อกี้ไม่มาวะ มีเปลี่ยนสีด้วย ตึ๊ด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  ยังเงียบๆอยู่ ยังไม่มีอะไรหวือหวา วิดวิว สกิลกิว หอมเป็นวายด้วย นี่ได้มาเท่าไหร่700ถ้าพนันนะ ถ้าเราเลือกแดง มันจะเป็นไง มันออกดำ เราก็อดแดงไง ชิบหาย โอ้ สองตัว เอ้าสองอีก700เมื่อกี้เสียดายว่ะ ไม่น่าเลย เฮ้ยเฮ้ย เพื่อ Ghost of Dead ตอนนี้เหมือนเราจะเดทมากกว่า ลองอีกทีดิ160ดำ เออ แม่งออกแดงอีกกวนตีน ไป กดหยุดกดหยุด กดหยุด กดหยุดฟีเจอร์ออกครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยนะ หมดไป 3K แล้วครับ 3K แบตเตอรี่2ตัว มาแล้ว โอ้โหตัวแพงสุดใช่ไหม แม่งไม่มีสักตัว กวนตีน พี่เกมเข้ายากจัง ยากไหมนี่เราหมุนมานานแล้วนะ มา10ตัวกากสุดต้องได้บ้างแล้ว1 2 3แค่3ตัวว่ะ ได้เท่าไหร่400เวน มา งูอีกแล้ว1 2ตัว384มันต้องสลับสีแดง โอ้โห เอ้ยเข้าแล้ว ใช่ไหม ใช่ แต่มันเปิดออกมาไม่เจออะไร อ๋อต้องเลือกเหรอ เอา ด้วง3ตัว บิ๊กวินไหม406เหรียญแล้วครับ ดวงมาเยอะดวงมาเยอะเหลือ4รอบเอง เอ้ยเหลือ5รอบ เอาด้วงไปไหนอะ เอา ด้วงมาดิ เวน โคตรกาก430เหรียญเอามาคูณ8ครับ8 4 3 2 3,000 กว่า โอ้ไม่กล้าหรอกเก็บพนันไม่ได้เอาต่อกัน 3,000 กว่าเสียดาย แต่อยากเห็นไอ้อีกแบบนึงอะที่มันเป็น2สีอะ เร่งความเร็วไปครับเดี๋ยวเจอกันตอนเข้าฟรีเกมไป ดอกนี้10เต็มจอครับ ฟีเจอร์แตกวะ 6,400 ใช่ไหม โอเคได้อยู่ไปกันต่อ กลับมาเท่าทุนแล้วนะ ไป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  รอบ2ไม่มาว่ะตอนนี้เหลือ 6,900 ฟีเจอร์มาแต่ไม่มีอะไรครับ ไปต่อครับอยู่ด้วยกันนี่แหละมาไม่ต้องเร่งละหมดก็หมดไปพร้อมๆกัน ได้เข้ารอบเดียวเองเหรอ ดูดิมันมาอย่างละ2อะฟีเจอร์ออกบ่อยนะ แต่ส่วนมากเนี่ยมาก็ ส่วนมากก็ได้ไม่เกิน3แถวมี10แถวมี10ครั้งเดียว4ตัวเกือบมึง เท่าไหร่อะ8 3 24 2,400ครับ Pay and go เวลาปรับ bet เนี่ยอย่าปรับตรงเส้นนะเนี่ยมันปรับเส้นได้ตรงนี้อย่าปรับนะครับ ให้เอาเส้นเยอะสุดเหมือนเดิมนะ มันคือรายจ่ายนะถ้าเราเอาออกมันก็คือ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเส้นอย่างเงี้ยนั่นแหละ ปรับให้มันปรับตรงค่าเหรียญกับ เหรียญนะครับ สองตัวอีกแล้วว่ะ <coughs> รอบสองยากจริงๆมาแตกนอกอีกทีดิเท่าทุนเลิกแล้วไป เคเราไม่เคยพลาดนะ โอ้โห หนึ่งตัวท้วนชิบหาย เหลือ 5,000 แล้ว โอ้โหสองตัวอีก กางเขน บ้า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 สองตัว40 320ครับ มาดิขออีกรอบดิ ไม่น่ารอด โจะ1 2 3 4ตัว scatter มา2ด้วยนะ230 เหรียญ ไปต่อ รัวๆไป คิวอีกแล้ว5แถว4อีกแล้ว โอเคมาอีก 1,600 ครับ รัวๆจริงๆ แก้ตัวน่ะเคด้วย1 1จริงๆก็1ครับก็จบแค่1แหละ4,900เลยเหรอ เฮ้ยเก็บ เดี๋ยว ขึ้นเบ็ดหน่อยดิ200ไม่น่าไหวว่ะ มูลค่าไป2ลดนี้ลง100 ซาวไป โอ้100 ซาวแล้วมึงยาวเลยนะ นิ่ง นิ่งสนิท64 เหรียญ รอบสองไม่มาจริงๆครับ ฟีเจอร์ก็หาย โอ้โห2ตัวอีกแล้ว2อีกแล้วเอา2ตัวรัวๆไปกู แต่ตรงนี้ได้อยู่มั้ง248 เหรียญ มา โชว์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 3ตัว528ไปต่อ รอดไหมอะ เหลือ 3,000 แล้วครับ โอเคมาแล้วเฮ้ยแต่เปลี่ยนสีเขียวด้วยนี่ไงที่มันจะเปลี่ยนสีอะแล้วเปิดหาอะไรวะ อุ้ยมีแต่อันนี้วะ ในการหมุนแต่ละครั้งคุณจะมีสุ่มเลือก อันที่สอง ไม่ได้ตัวแพงสุด นี่ไงมันจะสุ่มตรงเนี้ยข้างบนเนี่ย ครั้งที่แล้วมันไม่มีนะ ได้ตัว A กับไอ้พระเอก สองตัว โอ้ scatter สองอัน ได้ตัว Q ด้วยอ๋อมันสุ่มไปเรื่อยๆนะอีกอันหนึ่งอะมันสุ่มไปเรื่อยๆ นี่เลข10เลข10อีกแล้ว แต่รอบจะหมดแล้วครับ ยังได้ไม่เท่าไหร่เลย จบ664เหรียญได้เท่าไหร่วะ เอามาคูณ6 3,600ไอชิบหาย เฮ้ยไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้มันต่างกันแค่นั้นแหละ ไอ้ถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดามันจะได้เลือกอันเดียวไม่มีสุ่ม ถ้าเป็นสีเขียวๆ scatter สีเขียวมันจะได้สุ่มด้วย แตกไป อีกแล้ว ไม่อยากจะหวังเลยตัวเนี้ยดูดิแม่งไม่ออกด้วย เอาให้สุดครับหมดก็คือหมดมาก็คือมา งูอีกแล้ว งูสองตัวท้วน ดีดี สามตัว จึกจึกจึก จัดไป5แถว โอ้โห1แถวท้วนไอชิบหาย ยับ อยากหมดเหรอ จะจัดให้หมดจริง 2 ตัวครับผม โอกาส มีน้อยแล้ว ใช้ให้ดี โอ้ไปขี้ เรียบร้อย ไม่เหลืออะไรเลย ตามนี้ครับแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ